วัสดีครับทุกคนกลับมาพบ Tar OldSailor นะครับวันนี้ผมก็จะมี ยี่สิบ แนวทางนะครับ ยี่สิบ สไตล์ของการทำวิดีโอนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่และไม่รู้ว่าจะเริ่มด้วยการทำวิดีโออะไรดีนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่า ยี่สิบ สไตล์ที่ผม list มานะครับแล้วก็มันมีข้อดียังไงข้อด้อยยังไงแล้วก็มันจะมี trick อะไรที่ช่วยให้วิดีโอของเราเนี่ยมันได้ดีขึ้นนะครับจากที่ผมศึกษามาจากยูทูบเบอร์ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับอย่างแรกสไตล์แรกก็คือ Vlog นะครับ Vlog เนี่ยจัดเป็นวิดีโอที่เริ่มทำได้ง่ายมากนะครับเพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือนะครับเพียงหนึ่งเครื่องเราก็สามารถเริ่มได้เลยนะครับถ่ายง่ายๆตัดต่อง่ายๆเลยนะครับในโทรศัพท์ซึ่งคลิปทุกอย่างเนี่ยผมมีสอนไว้หมดแล้วในการตัดต่อวิดีโอนะเพราะฉะนั้นมันจะง่ายมากนะครับแต่คือจุดที่จะทำให้การทำวิดีโอตรงนี้มันมันเหมือนข้อด้อยมันไม่ใช่ข้อเสียก็คือการที่เราจะอาจจะเราจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องตามกระแสครับเราต้องใช้ energy เยอะการที่เราทำเนี่ยมันต้องมี character นะครับมันต้องทำนู่นทำนี่ทุกวันอาจจะต้องแบบ ยังไงอะ alert หน่อยนะครับกับการทำเพื่อให้เอกลักษณ์ของคลิปมันแตกต่างเพราะว่าช่องที่เขา vlog กันมันก็มีเยอะแต่คือเราก็จะต้องพยายามมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับอาจจะบ้าหลุดโลกไปเลยหรือว่าอาจจะ ทำอะไรก็ได้ที่แบบอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะมันอาจจะเหนื่อยเร็วนะครับตรงเนี้ยแต่ว่าข้อดีของมันหรือว่าการต่อยอดของการทำ vlog เนี่ยก็คือเราจะได้ผู้ติดตามนะครับที่เขาติดตามเราเพราะเราเป็นเราจริงๆพอหลังจากนั้นอ่ะเราจะเปลี่ยนหันเหไปทำวิดีโอสไตล์อื่นก็ยังพอมีผู้ติดตามเราได้บ้างแล้วนะครับโอเคครับไปถึงอย่างที่สองกันเลยก็คือ Travel Film Travel Film เนี่ยทำไมผมไม่รวมกับ Vlog เพราะว่าโอเคผมจะแยกออกมาเป็นสไตล์ที่แบบว่าชาวต่างชาติเขาชอบทำกันนะครับหรือว่าบางคนที่ยังไม่ชอบออกกล้องนะครับหรือว่าไม่อยากจะพูดกับกล้องก็คือเราเน้นถ่ายวิวอย่างเดียวถ่ายอะไรอย่างเดียวแล้วเอามาตัดต่อนะครับถ่ายสวยๆแต่คือ จุดที่เราต้องลงทุนเยอะเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับเราต้องมีกล้องนะบางทีเราต้องมีโดรนเพื่อเอาไว้ถ่ายมุมสูงมีอุปกรณ์ต่างๆนานานะมี stabilizer production ประเภทเนี่ยมันจะใช้เงินเยอะนะครับมันเริ่มง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องออกกล้องเองไม่ต้องพูดอะไรมากแต่มันจะไปหนักตรงที่เราซื้ออุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้มาถ้าช่องเรามันเริ่มประสบความสำเร็จในระยะหนึ่งเนี่ยถ้าคนดูในระหว่าง สี่ห้าพัน วิวเนี่ยต่อหนึ่งวิดีโอไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยเราสามารถขอสปอนเซอร์ห้องฟรีได้ขอแบบว่า อาหารฟรีได้เลยครับบางทีเขาอาจจะเชิญไปหลังๆเนี่ยเขาจะต้องจ่ายเงินให้เราไปด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีของมันโอเคครับ category ต่อมาก็คือจะเป็น challenge นะครับหรือว่าตั้งโจทย์ก็คือเป็นคลิปประมาณว่า challenge ว่า สามสิบ วัน diet นะครับก็คือสร้าง six pack หรือว่าวาดรูป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าทำอะไรที่เราตั้งโจทย์ไว้นะครับ ว่าจะให้สำเร็จในภายในเวลานั้นๆ ต่อมานะครับ experiment หรือว่าคลิปการทดลองนะครับ ทดลองนั่นทดลองนี่เหมือนช่องดังๆนะที่เขาชอบออกไปทดลองว่าถ้านับข้าวสารหนึ่งกิโลมีกี่เม็ดอะไรประมาณนี้ทดลองอะไรง่ายๆก็ได้อย่างเช่นเป็นทำอาชีพอาจจะเป็นอาชีพหรือว่าทดลองทางวิทยาศาสตร์อะไรที่เรามีความรู้หรือว่าเรามีอุปกรณ์มีต้นทุนอยู่แล้วก็นำออกมาใช้นะครับตรงนี้ข้อแนะนำก็คือวาง story ให้ดีนะครับตั้งแต่ หัวเรื่องไปถึงตอนจบเนี่ยให้มันน่าติดตามรับชมนะครับคลิปต่อมาก็เป็น react reaction นะครับก็คือแต่ผมจะไม่แนะนำ react แบบว่าเปิดเพลงคนอื่นแล้วมาเต้นมา react มาอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำเป็น react ที่ ต่อยอดองค์ความรู้นะครับอย่างเช่นช่อง Corridor คู่นะครับก็คือเขาจะ break down นะครับ break down ว่า ซี จี ไอ หรือว่าถ้าใครถนัดงานด้านไหนด้านด้านวิทยาศาสตร์คุณอาจจะเอาวิดีโอวิทยาศาสตร์มา break down ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ข้อมูลที่ขาดหายไปจากวิดีโอที่นำมา reaction เนี่ยครับให้มันต่อยอดออกไปเพื่อให้ความรู้ผู้ชมนะครับอย่างนี้ครับก็จะ เป็นอะไรที่ผมมองว่าดีแล้วเราเราไม่ต้องทำวิดีโอเองนะครับเรา copy วิดีโอคนอื่นมาก็จริงนะครับมันอาจจะผิดแต่ถ้าในแนวทางที่เราเอามานำให้ความรู้ต่อมันก็อาจจะไม่ได้ผิดมากนะครับ category ต่อไปก็คือ teaching หรือว่าการสอนนะครับการสอนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าคนดูคลิปเราเนี่ยเขาจะต้องดูจากต้นจนจบเลยเพราะว่าจะไม่สามารถข้ามได้เพราะว่าข้ามไปเพียงขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ดูคลิปไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดีต่อการสร้างรายได้พอสมควรนะครับเพราะว่าคนก็จะดูคลิปแบบเรายาวมากโฆษณามันจะขึ้นได้เยอะในช่อง YouTube นะครับแต่ก็คือเราจะต้องใช้เวลานานนิดนึงต้องใช้การตัดต่อที่เยอะนะครับใส่ motion graphic ใส่อะไรนะครับทำเอฟเฟกต์เพื่อให้คนที่ดูคลิปเราเขาเข้าใจวิธีการที่เราสอนมากขึ้นนะครับมาถึง category ต่อไปนะครับก็คือ Top List นะครับหรือว่าจัด Top สิบ นะครับ Top สิบ นะครับอันดับโทรศัพท์มาแรงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าจัด top ต่างๆนะครับจัดแบบห้าคอมพิวเตอร์สำหรับมือใหม่กล้องสำหรับมือใหม่ ห้าเลนส์สำหรับกล้องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ก็คือเป็น list เป็น list ห้าหนังห้าอันดับเกมมาใหม่อะไรประมาณนี้ครับก็ ค่อนข้างจะทำไม่ยากนะครับเพราะเราก็ถ้าเราอยู่ในวงการไหนเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความรู้เหล่านี้อยู่แล้วก็แค่ ติดตามข่าวสารพวกนี้อย่างแบบเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เอารวบรวมข้อมูลมาแล้วก็มารวมกันเป็นคลิปนะครับข้อต่อมาครับก็ product review หรือการรีวิวของนะครับตรงนี้มันก็จะเกิดง่ายครับตรงนี้ถ้าเราตามกระแสทันนะครับอย่างเช่นโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาเราจองมาได้รวดเร็วเรารีวิวเป็นช่วงแรกๆเราก็ได้รับการติดตามต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วก็คลิปวิดีโอต่อไปแล้วก็จองของใหม่ๆออกมา iPod iPad อะไรแล้วก็แล้วแต่เราว่าเราจะทำใน category ไหน อาจจะเป็นเกี่ยวกับกล้อง เกี่ยวกับมือถือ เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ด หรือเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาที่เรามีกำลังทรัพย์ในการทำงาน เพราะว่าจุดหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือใช้กำลังทรัพย์พอสมควรนะครับในช่วงต้นๆ แต่ถ้าช่องเรามันติด top top แล้วในการรีวิวเนี่ย เดี๋ยวทางบริษัทเขาจะส่งสินค้ามาให้เรารีวิวเองครับ ตรงนี้เราก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินเราส่วนตัวทั้งหมดอีกต่อไปแล้วนะครับ ในการทำช่องรีวิว โอเค ช่องต่อมานะครับ เป็น explaining หรือว่าช่องเหมือนช่องอธิบาย ช่องที่แบบว่าอาจจะนำประวัติศาสตร์มาแปลประวัติศาสตร์ประเทศนู้นประเทศนี้ หรือว่าประวัติของวงดนตรีนี้ ประวัติของบุคคลสำคัญคนนั้นคนนี้เอามาอธิบายปัญหาของประเทศนี้ ปัญหาสงครามอะไรที่เอามาตีแผ่เอามาอธิบายนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นช่อง opinion หรือว่าช่องความคิดเห็นนะครับ ก็เหมือนช่องวิจารณ์นะครับว่ามันจะต่างกับช่อง explaining ตรงที่ว่าเราไม่ได้เอาความรู้อะไรในความเป็นจริง พื้นฐานความเป็นจริงมา คือเรามานั่งวิจารณ์ว่าถกเถียงกันอาจจะเอาเรื่องการเมือง เรื่องกระแสดราม่ารายวันมาวิจารณ์ แล้วก็มาตีโจทย์เอามาแยกให้ผู้ฟังชมว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ ข้อต่อมาก็คือ gaming นะครับ gaming ก็รู้กันอยู่ว่ามันจะมีช่องทางการสร้างรายได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมก็คือแต่ข้อหลักๆก็คือเราก็ต้องเล่นเก่งนะครับ พูดเก่ง entertain คนดูเก่ง ตรงนี้ก็คือจะช่วยให้สร้างรายได้ได้เยอะขึ้น เพราะว่าการสร้างรายได้หลักๆมันก็มีการส่งดาวนะครับ ส่งดาวหรือว่าส่ง coin แล้วแต่ว่าแพลตฟอร์มไหนนะครับ หรือว่าการสตรีมมิ่งแล้วก็ได้ยอดวิวนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือตัดเป็นไฮไลท์ไปลงเป็นอีกคลิปแยกหนึ่งก็คือการช่องทางการสร้างรายได้มันค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ covering หรือว่าการ cover อะไรต่างๆ อย่างเช่น cover เพลง หรือว่า cover เต้น หรือว่า cover เอ็ม วี อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ แต่คำว่าง่ายแต่มันไม่ง่ายครับ มันไม่ง่ายตรงที่เราต้องใช้เทคนิคต่างๆ เยอะก็คือถ้า cover ดนตรีเราต้องเทคนิคการเล่นดนตรีนะครับ การร้องที่ไพเราะหรืออะไรที่แตกต่าง ซึ่งเป็นสไตล์ที่โดดเด่นนะครับ หรือว่าการ cover อย่างอื่นก็ต้องใช้แบบทักษะในการถ่ายทำการอะไรเข้ามาบวกเยอะครับ ตรงนี้เพื่อให้วิดีโอมันน่าสนใจกว่าวิดีโอ cover ปกตินะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็น remaking ดี ไอ วาย หรือว่า craft channel นะครับ ก็จะเป็นการ rebuild ก็คือการสร้างสมมุติสร้างปืน เอ เค จากไม้นะครับ หรือว่าทำประดิษฐ์เองที่บ้านก็คือเป็นงาน craft นะครับ งาน ดี ไอ วาย พวกเนี้ยคือข้อดีก็คือคนมันจะชอบดูเพราะว่าความเพลิดเพลินของมันก็คือ ก็จะดูวิธีการทำไปเพลินๆนะครับ ก่อนนอน ถ้าใครมีทักษะงานช่างงานอะไรมีอุปกรณ์อยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าลองทำดูนะครับ สปอร์ตที่สามารถถ่ายได้แบบแล้วคนนิยมดูเนี่ยผมมองว่าจะเป็น action sport ซะมากกว่านะครับ อาทิเช่นมอเตอร์ไซค์รถยนต์หรือว่ากีฬา extreme ทั้งหลายครับ จักรยานนะครับ ไต่เขาหรือว่าอะไรประเภทเนี้ยมันจะทำมันจะถ่ายค่อนข้างง่าย คือเราเอากล้องติดที่รถหรือว่าติดที่หัวติดที่หน้าอกก็ได้นะครับ แล้วเราก็เล่นกีฬาเหล่านั้นออกไปแล้วเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราแค่ตัดช็อตที่มันสวยๆเข้ามาใส่พยายามตัดต่อ transition อะไรให้สวยๆแล้วก็ใส่ลงไป ต่อมาเป็น walk through นะครับ มันจะมีวิดีโอที่กำลังมีคนเริ่มทำก็คือติดกล้องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เดินรอบเมืองเดินเฉยๆเลย เดินไปวิวสวยงามตามเมืองนะครับไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราไปเดินอยู่ในเมืองนั่นเอง ก็จะมีคนดูพอสมควรครับตรงนี้เพราะว่าบางคนก็อาจจะศึกษาในเมืองเมืองนั้นว่ามีอะไรมั่งน่าสวยงามก่อนที่จะไปเที่ยว หรือบางคนก็ดูไว้ว่าเป็น reference ว่าคนเขาแต่งตัวกันยังไง เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ใครที่อยู่ในเมืองที่สวยๆก็ลองทำดูนะครับ อาจจะเดินในมอ มกรุงเทพมช หรือว่าใครอยู่ในอุทยานอะไรบ้านใครอยู่สวยๆในวิวบนป่าบนดอยไปเที่ยวก็ลองทำดูนะครับ อาจจะมีคนดูเยอะก็ได้ โอเคครับ ต่อมาเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราก็ relate to business ก็คืออะไรที่เรามีธุรกิจของเราอยู่แล้ว อย่างเช่นเราทำร้านกล้วยทอด เราอาจจะแบบแบ่งทักษะการทำกล้วยทอด แต่เราก็อาจจะไม่ได้ให้สูตรอะไรไปทั้งหมด เราจะทอดแนะนำวิธีการทอดให้กรอบนานอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าเราทำร้านสติกเกอร์ เราอาจจะแนะนำการใช้สติกเกอร์ ใช้สีการออกแบบประเภทนี้ครับ มันจะทำให้ ยอดคนดูที่มาดูวิวเราอาจจะไม่ได้ดูเยอะแต่เป็นคนที่สนใจแล้วเขาอาจจะ จ้างงานเราก็มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทางนะครับ มาอีกอย่างหนึ่งก็คือ re-upload นะครับ re-upload เนี่ยค่อนข้างจะมีมาพอสมควรนะครับ ค่อนข้างจะนิยมในต่างประเทศก็คือการนำเพลง no copyright หรือว่าเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยมาอัปโหลดใหม่ในช่องของตัวเอง ซึ่งก็มีคนทำมันก็เพลงมันก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมา ถ้าเราลอง search no copyright music เนี่ยครับมันก็จะขึ้นเพลงมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าเขาก็มีการ re-upload กันพวกนี้ ซึ่งถ้าใครอยากจะลองก็ลองได้นะครับ ถ้ามีเวลาก็ลองดาวน์โหลดเพลงพวกนี้ครับมาอัพลง channel ตัวเองอาจจะโปรโมทไปที่ Facebook ของเราให้เพื่อนของเราดูว่าถ้าแค่ได้เพลงฟรีมา channel เรานะอย่างน้อยเราอาจจะมีคนตามแล้วถึงร้อยสองร้อยคนนะครับ มาถึงกลุ่มต่อมาก็คือวิดีโอต่อมาก็คือเป็น fixing หรือว่า building ก็คือการซ่อมหรือการสร้างอะไรสักอย่างนะครับ อาจจะ ซ่อมบ้าน ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์นะครับ หรือว่าเราจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มองว่าวิดีโอประเภทเนี่ยคนก็ดูค่อนข้างเยอะก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่เป็นสายช่างสายอะไรสายซ่อมสายบิวแล้วเนี่ยลองตั้งกล้องแล้วถ่ายสิ่งที่ตัวเองทำไปดูนะครับเผื่อจะได้ลูกค้าเพิ่มด้วยนะครับอีกทางหนึ่งวิดีโอต่อมาก็คือ survival activity ก็คือจะเป็นกิจกรรมการดำรงชีวิตทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นการหาปลาจับหนูยิงกิ้งก่าอะไรจับปูอะไรพวกนี้ครับแบบบ้านๆอะไรที่ง่ายๆ เอาตัวรอดในป่านะครับไปดูวิธีการสร้างบ้านในป่า ทำร่มยังไงหาน้ำกินยังไงอะไรประมาณนี้มันก็เป็นกิจกรรมที่ adventure ที่น่าสนุกดี แล้วก็คนคนค่อนข้างนิยมรับชมเพราะว่าคนส่วนมากที่เป็นผู้ชมเนี่ยเขาไม่สามารถมีชีวิตแบบนี้ได้เขาก็อยากจะดูชีวิตที่มันแปลกๆที่เขาเคยได้ยินมา แต่ว่าไม่เคยสัมผัสไม่เคยเห็นภาพก็จะเป็นอะไรที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจดีนะครับสำหรับผู้ทำแต่ก็คืออาจอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเราต้องไปทำกิจกรรมตรงนั้นด้วย แล้วเราต้องมาถ่ายมาโฟกัสเกี่ยวกับการถ่ายทำของเราด้วย ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าพอเริ่มมีผู้ติดตามแล้วมันก็รับรองว่าคุ้มนะครับในการทำโอเคครับ มาถึงข้อสุดท้าย first person view นะครับ ก็คือจะเป็นวิดีโอที่เราสมมุติเราทำงานเนี่ย ผมจะเห็นหลาย ๆ สายงานที่เขาทำนะอย่างเช่นบาร์เทนเดอร์บาริสต้าหรืองานอะไรงานก่อสร้างหรืองานฝีมืออะไรสักอย่างครับเขาจะชอบติดกล้องไว้ที่หัวเขาแล้วเขาก็ทำไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็แล้วก็เอามาอัปโหลดลงเนี่ยคนดูก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยี่สิบ categories ของการทำวิดีโอ ก็ลองดูนะครับว่าเราถนัดแบบไหน อุปกรณ์เราเอื้อแบบไหน ต้นทุนเราเอื้อแบบไหน แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ส่วนขั้นตอนการตัดต่อการถ่ายทำถ้าใครยังไม่ทราบก็เรียนรู้ได้ในช่องนี้ แล้วก็กด subscribe ได้เลยครับ แล้วก็จะมีเทคนิคใหม่ๆออกมาให้ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ